สวัสดีครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับ พามาดูพามาชมนะครับ บรรยากาศตลาดค้าปลาช่อนนานะครับ ผม ร้านแสบแพปลาตลาดไทนะครับจำหน่ายปลาช่อนนานะครับ ปลาดุกปลาช่อนนาครับผมนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ มีมากมายหลากหลายราคาให้เลือกครับผมนะครับ มาดูมาชมกันเลยครับผมนะครับ ผมนี่ครับ ปลาช่อนนานะครับไซส์นี้ครับผมนะครับ3ตัวโล2ตัวโลนะครับ75 บาทครับผมนะครับ ถูกกว่านี้มีอีกไหมจ้านะครับผมนะครับตลาดค้าปลาช่อนนาที่ใหญ่และเยอะที่สุด ที่ตลาดไทนะครับผมขอเชิญได้ที่ร้านแสบแพปลาน้ำจืดตลาดไทนะครับผมจำหน่ายปลาช่อนนา ปลาดุกนะครับผมนะครับ ปลาดุกรัสเซียครับผมนะครับเยอะแยะมากมายครับมีมากมายหลากหลายราคาให้เลือกครับผม ไซส์นี้85 บาทจ้านะครับผมนะครับไซส์นี้ก็จะประมาณ7ขีดนะครับผม7ขีด นี่เลยนะครับกิโลกรัมละ100 บาทนะครับผมไซส์นี้ก็จะประมาณตัวเกือบละ1โลนะครับ9ขีดถึง1กิโลนะครับ มาดูไซส์ใหญ่ครับผมนะครับ100 บาทครับผม ไซส์ใหญ่ครับผมนะครับไซส์นี้ตัวละ1โลแน่นอนครับผมนะครับ ไซส์นี้ก็จะเป็นไซส์เผานะครับ ไซส์ย่างไซส์เผาไซส์ต้มยำนะครับผมนะครับ ไซส์นี้ก็จะเป็นไซส์แป๊ะซานะครับแป๊ะซา7-8 ขีด9ขีดนะครับผมนะครับ นี่ไซส์แต่ไซส์นี้มาตรฐานนะครับ85 บาทครับผมนะครับไซส์นี้แป๊ะซาแน่นอนนะครับผมนะครับ แป๊ะซาแกงส้มแป๊ะซาครับผมนะครับจากโต๊ะจีนครับผมนะครับ ปลาช่อนนาแล่แล้วเรียบร้อยนะครับกิโลกรัมละ115 บาท ถูกกว่านี้มีไหมจ้านะครับผมนะครับ หั่นแล้วก็มีนะครับผมนะครับนี่ครับดูครับสดๆเลยนะครับผมนะครับ ปลาช่อนนาหั่นแล้วนะครับ80 บาทจ้านะครับผมนะครับ ทางด้านนี้ก็65 บาทนะครับ ปลาดุกนะครับหั่นชิ้นเรียบร้อยนะครับ อันนี้ถุงละโลเหรอ
ถุงละ2 โล
อ๋อถุงละ2โล
ในโลหนึ่ง
อ๋ออันนี้โลนึงนะครับ
ใน 4 โล
อันนี้โลละ65 บาทอันนี้130 บาทอันนี้กี่โลลูก
4 โลค่ะ
อ๋อ4โลนะครับผมนะครับ มีมากมายหลากหลายราคาให้เลือกนะครับอันนี้1โลนะครับ65 บาทอันนี้2โลนะครับ130 บาทอันนี้4โลนะครับ260 บาท บริการนะครับ อย่างดีนะครับทีมงานน้องๆร้านแสบแพปลาครับผมนะครับ สับหั่นทำให้เรียบร้อยครับผมนะครับแปรรูปเรียบร้อยพร้อมที่จะ ไปปรุงอาหารนะครับพร้อมที่จะไปต้มไปแกงไปทอดได้เลยครับผมนะครับ ขอเชิญได้ที่ร้านแสบแพปลาน้ำจืดตลาดไทนะครับผมนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างครับผมนะครับ ใหญ่มากนะครับร้านแสบแพปลานะครับผม กว้างใหญ่ไพศาลมากมายนะครับผมนะครับ มาดูมาชมกันเลยครับผมนะครับนี่ครับ เห็นราคาแล้วไม่ต้องตกใจนะครับปลาช่อนนานะครับราคา75 บาท ไม่ต้องไปหว่านแหไปตกปลานะครับ ให้เสียเวลานะครับ ขอเชิญได้นะครับที่ตลาดไทนะครับบริการ24 ชั่วโมงนะครับร้านแสบแพปลาน้ำจืดตลาดไท มีทุกเกรดทุกไซส์ทุกราคานะครับ ไซส์แปะซะ ไซส์ต้มยำนะครับไซส์เผาไซส์ย่างครับผมนะครับ หรือปลาช่อนนะครับที่ตายแล้วนะครับผมนะครับนี่ครับผมนะครับ ราคา70 บาทนะครับ มีมากมายหลากหลายราคาให้เลือกครับผมตัวใหญ่ๆครับผมนะครับ30 บาทก็มีนะครับผมนะครับนี่ครับมีทุกราคาเนี่ยบริการนะครับผม หั่นเรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะไปต้มไปแกงได้เลยนะปลาดุกรัสเซียนะครับ กิโลกรัมละ42 บาทจ้านะครับไซส์นี้เป็นไซส์ย่างครับผมนะครับ ไซส์ย่างส้มตำนะครับส้มตำลาบปลาดุกครับผมนะครับ ไซส์นี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดครับผมไซส์แกงนะครับราคาเดียวกันครับ42 บาท ร้านแสบแพปลาน้ำจืดตลาดไทจำหน่ายปลาดุกปลาช่อนนานะครับที่ใหญ่และเยอะที่สุดครับผมครับ ที่ตลาดไทครับผมนะครับยินดีต้อนรับนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับผมทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ช่องประสงค์ นนท์แก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับพามาดูพามาชมนะครับ บรรยากาศแพปลาน้ำจืดตลาดไทร้านแสบแพปลาน้ำจืดตลาดไทยินดีต้อนรับนะครับผมครับ ค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับผมนี่ครับ สุดยอดมากครับผมนะครับเยอะแยะมากมายแน่นตึ๊บเลยครับผมสวัสดีครับ ว้าวโห น้องบอกว่าให้ดูป้ายครับผมนะครับนี่ครับป้ายไฟครับผมนะครับ ขอเชิญได้ที่ร้านแสบแพปลาน้ำจืดตลาดไทนะครับผมนะครับ มาตรฐาน ISO นะครับมีใบ GAP และประกันนะครับ สุดยอดมากครับผมนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ใครที่ต้องการปลาช่อนนานะครับปลาดุกรัสเซียก็ขอเชิญได้ที่ ร้านแสบแพปลาน้ำจืดตลาดไทนะครับผมนะครับ บริการ 24 ชั่วโมงนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดนะครับต้องการปลาช่อนใหญ่ๆนะครับ ปลาช่อนนาปลาช่อนเผาปลาช่อนย่างนะครับผมนะครับนี่ครับ สุดยอดมากครับผมนะครับตัวใหญ่มาก ดูครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ดูปลาช่อนใหญ่ครับผมนะครับ ดำบึกเลยครับผมครับ ตลาดค้าปลาช่อนนาที่ใหญ่และเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุด100 เดียวจะ100 เดียวนะครับ ถูกมากครับผมนะครับ ปลาช่อนเผาเกลือปลาช่อนย่างนะครับต้มยำปลาช่อนครับผมนะครับ แปะซาปลาช่อนนะครับผมนะครับผัดชาปลาช่อนครับผมนะครับ แกงเผ็ดแกงส้มได้หมดครับผมนะครับเมนูปลาช่อนนี่ สุดยอดมากครับผมรับประทานปลานะครับ มีโภชนาการทางอาหารสูงมากครับผมมีโปรตีนวิตามินครบนะครับ มีโอเมก้าสูงนะครับสำหรับปลาครับผมนะครับนี่ครับผม สวยสดงดงามนะครับผมนะครับยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง แค่ป้ายไฟก็สุดยอดแล้วนะครับป้ายไฟนี่น่าจะหลายหมื่นนะครับผมนะ ขอเชิญได้ที่ร้านแสบแพปลาน้ำจืดตลาดไทนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดนะครับผมต้องการปลาช่อนนา ตัวใหญ่ๆนะครับผมต้องการปลาดุกรัสเซียนะครับผมนะครับ ก็ขอเชิญได้ที่ร้านแสบแพปลาน้ำจืดตลาดไทนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างครับผมนะครับ ช่องประสงค์ นนท์แก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับพามาดูพามาชมนะครับ บรรยากาศแพปลาน้ำจืดตลาดไทที่ใหญ่และเยอะที่สุดครับผมนะครับ มีหลายเกรดหลายไซส์หลายเบอร์ครับผมนะครับ ไซส์นี้90 บาทครับผมนะครับ ว่าไงลูกชาย อ๋อได้ครับผมนะครับอ๋อนี่ครับ บริการครับผมทำปลาตามสั่งนะครับไม่มีขั้นต่ำนะครับขอดเกล็ดดีออกแลกคีบแลกผีเสื้อนะครับผมนะครับ ฉลองเปิดร้านครับผมนะครับซื้อปลาช่อนครบ500กิโลกรัมนะครับฟรี50กิโลกรัมว้าว โอ้โหนะครับผมนะครับ สุดยอดมากครับโปรโมชั่นนะครับบริการทำปลาตามสั่งนะครับไม่มีขั้นต่ำนะครับขอดเกล็ดดีออกแลกคีบแลกผีเสื้อครับผมครับ ฉลองเปิดร้านนะครับผมนะครับซื้อปลาช่อนครบ500กิโลกรัม ฟรี50กิโลกรัมครับผมนะโปรโมชั่นตลาดไทครับผมนะครับ ซื้อสินค้าครบ 5,000 แลกรับคูปอง500 บาทนะครับผมเริ่มตั้งแต่วันที่15ถึง18ตุลาคมนี้นะครับ สุดยอดมากครับผมนะครับนี่ครับ บริหารงานโดยน้องแสบแพปลาน้ำจืดตลาดไทนะครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดครับผมนะครับ ต้องการปลาช่อนนาตัวใหญ่ๆนะครับ big size ครับผมนะครับ สุดยอดมากครับผมปลาช่อนนานะครับผมนะปลาช่อนเผาปลาช่อนย่างต้มยำปลาช่อนนะครับผัดฉ่าปลาช่อน แป๊ะซะปลาช่อนครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับผมยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดนะครับผม ต้องการปลาช่อนนานะครับจะซื้อไปกินซื้อไปขาย ซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้ที่ร้านแสบแพปลาน้ำจืดตลาดไทนะครับผม เห็นราคาแล้วไม่ต้องตกใจนะครับ90 บาทจริงๆจ้านะครับผมนะครับ โอ้โหสุดยอดมากครับผมนะ สุดยอดนะครับผมตลาดค้าปลาช่อนนาที่ใหญ่และเยอะที่สุดวงเล็บ ถูกที่สุดนะครับผมที่ตลาดไทครับผมนี่ครับ ครับขอบพระคุณมากครับ